สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา รีวิวเรือหางยาวกันครับ ยาว 14 เมตร ครึ่ง ครับ ลูกกงก็ประมาณเกือบ 30 กงเมื่อกี้ผมนับดูแล้ว เรามาดูหน้ากว้างกันนะ วัดให้ดูกันไปเลยครับ นี่ เรามาดูความกว้างนะครับ 136 137ครับ คือหน้ากว้างครับ ขอบนอก สวยครับท้องแบน นี่ เรือหางยาวครับเรือไว้หากินครับ นี่ เพิ่งมาใหม่ๆเลยครับเรือเพิ่งมาเมื่อวานฝนตกไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ลงคลิป ใหญ่เบลอเบล่าเลยครับ ลำนี้เราจะลงด้วยเครื่อง 4K เครื่องนี้ครับ นี่เครื่อง 4K ครับ4สูบโตโยต้า4สูบ 4K นะครับ4ท่อ เดี๋ยวเรือเสร็จเครื่องเสร็จเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องลา กาวทำสีทำอะไรอีกนะครับ เนี่ยดูเล่นๆไปก่อน เรือเพิ่งมาเมื่อวานเอง นี่ ครับ ทรงสวยครับ งอนสวยมาก ครับ ไม้เขียนล้วนๆนะครับ โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ